เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมประเทศไทยถึงรับมือกับโรคระบาดใหม่ๆ ได้ดีจนทั่วโลกยอมรับ เราเป็นเต็งหนึ่งด้านการเฝ้าระวังโรคเลยนะครับ ตอนโควิด-19 ระบาดใหม่ๆ ประเทศไทยก็สามารถตรวจยืนยันผู้ป่วยโควิด-19 รายแรก ได้อย่างรวดเร็ว เบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยมีฮีโร่อยู่ เรามีระบบที่เรียกว่า Laboratory Surveillance หรือการเฝ้าระวังโรคทางห้องปฏิบัติการครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักภาพรวมของระบบเฝ้าระวังโรคของไทย ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วที่มุมบนขวา ขวาใช่ไหมขวา นี้ก่อนได้นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า Laboratory Surveillance คืออะไร ทำงานอย่างไร และทำไมมันถึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ระบบสาธารณสุขของไทยแข็งแกร่ง การเข้าใจเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพเลยครับว่า นักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทำงานร่วมกันอย่างไร เพื่อปกป้องเราทุกคนจากโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าจะให้อธิบายง่ายที่สุด Lab Surveillance เนี่ยก็เปรียบเสมือนงานนักสืบนะครับ เวลาที่มีคนป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการรุนแรงเนี่ย เช่น สมองอักเสบหรืออาการทางเดินหายใจรุนแรง ทีมแพทย์จะไม่ได้ดูแค่อาการภายนอก แต่จะเก็บตัวอย่างส่งตรวจเพื่อไปสืบสวนต่อในห้องปฏิบัติการ เพื่อค้นหาให้เจอว่าผู้ร้ายตัวจริงเนี่ยหรือเชื้อโรคที่ซ่อนอยู่ในร่างกายคนไข้คือเชื้ออะไรกันแน่ และในฐานะนักวิทยาศาสตร์นะครับ นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะ มันคือจุดที่เบาะแสจากร่างกายของผู้ป่วยนำไปสู่การค้นพบที่ไม่ได้ช่วยชีวิตแค่คนเดียว แต่อาจจะช่วยชีวิตคนได้เป็นพันๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเรื่องจริงที่น่าตื่นเต้นให้ฟังกันว่าทำไม Lab Surveillance ถึงสำคัญ บางคนอาจจะคิดว่าป่วยอาการคล้ายกัน ก็น่าจะรักษาคล้ายกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ โรคที่มีอาการคล้ายกันมาก อาจเกิดจากเชื้อโรคคนละตัว และมีวิธีการรับมือที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การระบุเชื้อให้ถูกต้องและรวดเร็วผ่าน Lab Surveillance จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะมันคือการตัดสินระหว่างการควบคุมโรคได้ทันท่วงทีกับการปล่อยให้สถานการณ์ลุกลามจนเกิดความสูญเสียมหาศาล ลองมาดูตัวอย่างจริงกันนะครับ กรณีศึกษาแรก หายนะที่เกือบเกิดขึ้นจากเชื้อนิปาห์ย้อนกลับไปในปี 1998 ที่ประเทศมาเลเซีย เกิดการระบาดของโรคสมองอักเสบครั้งใหญ่ ในตอนแรกเนี่ยทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นเชื้อ Japanese Encephalitis หรือไข้สมองอักเสบ JE นะครับ ซึ่งเป็นโรคประจำถิ่น และที่สำคัญคือเรามีวัคซีนป้องกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปมาตรการต่างๆวัคซีนกลับใช้ไม่ได้ผล จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์นำตัวอย่างไปตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการ และพบความจริงที่น่าตกใจว่ามันบ่ใช่เชื้อ JE เด้อแต่เป็นไวรัสอุบัติใหม่ที่เข็มขัดสั้น คาดไม่ถึงกันเลย ในตอนนั้นก็คือไวรัสนิปาห์นะครับ ซึ่งยังไม่มียารักษาหรือวัคซีนโดยตรง ผลกระทบจากความล่าช้าเนี่ยรุนแรงมาก มีการต้องฆ่าหมูเนี่ยที่เป็นแหล่งรังโรคไปกว่า 1 ล้านตัว คิดเป็นความเสียหายทันทีกว่า 97 ล้านเหรียญสหรัฐ และยังทำให้มาเลเซียถูกจำกัดการส่งออกหมู สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากกว่า 124 ล้านเหรียญ นี่คือบทเรียนที่ราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่า ถ้าเรารู้จักเชื้อได้ช้า ความเสียหายก็ยิ่งบานปลาย กรณีศึกษาที่ 2 โรคมือเท้าปาก
สายพันธุ์ดุ
อีกตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราเข้ามาหน่อยคือโรคมือเท้าปากครับ ปกติแล้วโรคนี้เด็กมักจะไม่รุนแรงแต่ในปีเดียวกัน คือปี 1998 ที่ประเทศไต้หวัน เกิดการระบาดของเชื้อ Enterovirus 71 หรือ EV71 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดุเป็นพิเศษ มันทำให้เด็กๆ ไม่ได้มีแค่แผลในปากหรือตุ่มน้ำใสตามตัว แต่เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงอย่างสมองอักเสบและกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ จนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ระบบ Lab Surveillance เนี่ยทำให้เรารู้ว่าในแต่ละปีเชื้อมือเท้าปากสายพันธุ์ไหนเนี่ยที่กำลังระบาดอยู่ ถ้าพบว่าเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงอย่าง EV71 ก็จะมีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษทำให้โรงพยาบาลและผู้ปกครองเตรียมพร้อมรับมือได้อย่างเป๊ะปังนะฮะ จากทั้งสองกรณีเนี่ยจะเห็นว่า Lab Surveillance เนี่ยคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เรารู้จักศัตรูเพื่อที่จะวางแผนการรบ หรือคือการวางมาตรการควบคุมโรคได้อย่างถูกต้องและตรงจุดที่สุด และในประเทศไทยระบบนี้ทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ เพื่อให้การเฝ้าระวังนี้เกิดขึ้นได้จริง ประเทศไทยได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือที่แข็งแกร่งระหว่างโรงพยาบาลทั่วประเทศกับห้องปฏิบัติการ โดยมีขั้นตอนการทำงานที่เป็นระบบชัดเจนนะฮะ 1. โรงพยาบาลเนี่ยก็จะเก็บตัวอย่างเมื่อผู้ป่วยเข้ามาด้วยกลุ่มอาการที่ต้องเฝ้าระวัง เช่น สมองอักเสบท้องเสียถ่ายเหลวรุนแรง อาการทางเดินหายใจรุนแรง หรือมือเท้าปากที่มีอาการรุนแรง คุณหมอเนี่ยก็จะทำการเก็บตัวอย่าง เช่น พวกสารคัดหลั่งจากโพรงจมูกเพื่อส่งตรวจ จากนั้นก็จะส่งต่อไปอย่างห้องปฏิบัติการในสังกัดที่เราได้มีการดีลเอาไว้นะฮะ ตัวอย่างเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เช่น ศูนย์วิจัยโรคอุบัติใหม่ทางคลินิกของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย กรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ หรือสถาบันบำราศนราดูร และเขาก็จะทำการตรวจหาเชื้อ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะในการตรวจวิเคราะห์เพื่อระบุให้ได้ว่าเป็นเชื้อก่อโรคชนิดใดหรือสายพันธุ์ไหน จากนั้นก็จะรายงานและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อส่งกลับไปให้โรงพยาบาลเพื่อการรักษา และถูกรายงานเข้าระบบกลางของกองระบาดวิทยา เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แค่รักษาเท่านั้น แต่มาวิเคราะห์ภาพรวม ดูแนวโน้มการระบาด รูปแบบของเชื้อและมองหาสัญญาณอันตรายที่อาจเกิดขึ้น และสุดท้ายแจ้งเตือนและควบคุมโรค โดยหากวิเคราะห์ไปแล้วเมื่อกี้พบการระบาดหรือเชื้อที่น่ากังวล จะมีการแจ้งเตือนไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ พร้อมทั้งกำหนดมาตรการควบคุมโรคที่เหมาะสมได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีครับ กระบวนการที่เป็นระบบและเชื่อมโยงกันแบบนี้แหละครับ คือจุดแข็งที่สำคัญของประเทศไทย ระบบของไทยไม่ได้มีแค่ขั้นตอนการทำงานนะครับ แต่ยังมีความโดดเด่นที่เกิดจากการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนานทำให้เราเป็นหนึ่งในประเทศที่รับมือโรคอุบัติใหม่ได้ดีที่สุดในโลก จุดเด่นที่ว่านี้ได้แก่ 1. เครือข่ายที่แข็งแกร่งและยาวนาน ระบบนี้ไม่ใช่ของใหม่ที่เพิ่งสร้างตอนมีโควิดนะครับ แต่เป็นเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลและห้องปฏิบัติการทั่วประเทศ ที่ริเริ่มการเฝ้าระวังอย่างเป็นระบบมาตั้งแต่ปี 2015 และทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน 2. การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ประเทศไทยนะมีการขยายขอบเขตการเฝ้าระวังโรคใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอยู่เสมอ จากข้อมูลจะเห็นว่าเราเริ่มจากโรคสมองอักเสบและมือเท้าปากในปี 2015 จากนั้นในปี 2016 ก็เพิ่มกลุ่มอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มี 2018 ก็เพิ่มเฝ้าระวังโรคในอุจจาระร่วมเข้ามาด้วย และสุดท้ายเราก็ไม่ได้หยุดแค่นี้ ทิศทางในอนาคต ปีนี้ของเรา 2026 เราก็กำลังเพิ่มความเข้มข้นพัฒนาศักยภาพของ Genomic Surveillance หรือการเฝ้าระวังระดับรหัสพันธุกรรมของเชื้อโรค ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจการกลายพันธุ์การแพร่กระจายและวิวัฒนาการของเชื้อโรคได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ ทั้งหมดนี้ทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าระบบสาธารณสุขของไทยเนี่ยมีความพร้อมและพัฒนาอยู่ตลอดเวลามาถึงจุดนี้ทุกคนคงเห็นภาพแล้วนะครับว่าเบื้องหลังความมั่นคงทางสุขภาพของเรา มีทีมงานนักสืบโรคภัยในห้องแลบทำงานกันอย่างแข็งขัน แค่ไหนก่อนจะจบคลิปนี้ผมขอสรุป 3 ข้อสำคัญที่อยากให้ทุกคนจำได้ครับ 1. Lab Surveillance คือนักสืบโรคภัย ระบบนี้ช่วยให้เรารู้จักตัวจริงของเชื้อโรค ไม่ใช่แค่การคาดเดาจากอาการทำให้เราสามารถวางแผนรับมือและรักษาได้อย่างตรงจุด 2. รู้เชื้อเร็วกว่าคือกุญแจสำคัญของการควบคุมโรค การระบุเชื้อได้ไวช่วยป้องกันความเสียหายทั้งชีวิตและเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาล เหมือนที่เราเรียนรู้จากกรณีของไวรัสนิปาห์ของมาเลเซีย 3. ของไทยไม่แพ้ใคร ประเทศไทยมีเครือข่ายเฝ้าระวังทางห้องปฏิบัติการที่เข้มแข็งและทำงานมาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือเรายังคงพัฒนาไปสู่เทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง Genomic Surveillance ซึ่งจริงๆเรามีมาตั้งแต่ปี 2020 ก่อนที่ WHO จะออกแนวทางของ Genomic Surveillance มาในปี 2023 ขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมมาจนจบนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้ทุกคนเข้าใจเบื้องหลังการทำงานของทีมสาธารณสุขไทยมากขึ้น ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Disease a Day หรือวันละโรคกันด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามหรืออยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษ หรือระบบสุขภาพด้านไหนเป็นเรื่องต่อไป คอมเมนต์บอกต่อกันที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ